หาเงินไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แต่หลายคนตกม้าตายเพราะคุณไม่รู้เรื่องนี้ บอกเลยว่าจริงๆแล้วการหาเงินเนี่ยบนโลกออนไลน์หรือในยุคนี้มันง่ายมากนะคะ สิ่งที่ยากกว่าการหาเงินก็คือการควบคุมตัวเองให้ลงมือทำจนถึงผลลัพธ์ที่คุณอยากจะได้ การที่เราจะบอกว่าเราเก่งหรือเราจะไม่เก่งไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย สิ่งสำคัญคือคุณสามารถควบคุมอารมณ์ของคุณให้ทำงาน ให้สำเร็จบรรลุเป้าแม้ในวันที่คุณไม่อยากทำแม้ในวันที่คุณท้อแท้แม้ในวันที่คุณจิตตก อันนี้คือสิ่งที่จะทำให้คุณมีรายได้หาเงินได้ง่ายขึ้น หลายคนมักจะท้อแท้หลายคนมักจะล้มเลิกไปก่อนสุดท้ายคุณก็ไปโทษว่าเศรษฐกิจไม่ดีคุณเลยหาเงินไม่คล่องลองมองในทางกลับกันทำไมเศรษฐกิจบอกว่าไม่ดีไม่ดีแต่มันยังมีอีกหลายคนที่เขาพุ่งมากชีวิตเขาพลิกหน้ามือเป็นหลังมือในช่วงที่คุณบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเพราะฉะนั้นมันไม่ดีที่เศรษฐกิจหรือว่ามันไม่ดีที่คุณไม่ได้ลงมือทำนะคะลองกลับไปดูนะคะว่าคุณเป็นข้อไหนคุณทำงานได้แม้ในวันที่คุณไม่อยากทำหรือเปล่าป๊อบเชื่อว่าถ้าคุณทำได้ในวันที่คุณไม่มีอารมณ์คุณจิตตกแต่คุณสามารถที่จะควบคุมอารมณ์และลงมือทำงานของคุณอย่างต่อเนื่องได้ยังไงยังไงเงินมันหาง่ายขึ้นแน่นอนค่ะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย